แบนครับ
อ่ะ เบิ่งดูมันยังเหลืออยู่นะ บ่แม่นแบบตั๋วคนเบิ่ง เออ เดี๋ยวอยู่ เออ นี่ กินนิดนึง มันไม่ใช่น้ำปลานะครับ อยู่ตรงนั้นน่ะ
หนึ่ง โอ้ย เฮ็ดใจยากนะวะ
เฮ้ย ประชิด คลิปติดเหลืองเด้ โฆษณา โฆษณานี่เขาเจ้าทางเสียหายๆ โฆษณาสินค้าเขาเจ้าฟ้องกันเบิดเงินเป็นหมื่นเดียว ว่าหมื่น หมื่นธรรมดา หมื่นล้านพู้นเด้
โอ้ เดือนอยู่ดิ
เอา เราไม่เห็นอะไรนะครับ เราไม่เห็นอะไรเมื่อกี้ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ทิชชู่
หนึ่ง สอง สาม
แซ่บบ่เนี่ย อย่า กินน้ำเข้าไป
เออ กล้องไม่สั่นนะ มือสั่น ไอ้คนกินก็สั่น อ๋อ
โอ้ย ลองให้มันเบิดก่อน บ่กล้าเปิดดังก็ถือ
ได้ เศร้าหรอก กินน้ำตามก็ว่าหัน
โอ้ กินวะ
ว่าหันคนถ่ายคลิปกะ
โอเค
กินด้วยกัน
สุดยอด
เออ
โอ้ย ได้กินน้ำเข้าไปแล้วนี่ ยังไม่กินเลย